ขออย่าให้ใครต้องบาดเจ็บเลย ได้โปรด
ชักโทรไปบอกห้องฉุกเฉินให้เตรียมรับมือแล้วนะคะ อ๋อนั่น เราทำท่าจะประเด็นเสียงแล้วค่ะ
พี่แจ๊ค ช่วยด้วย พี่แจ๊คช่วยจอยด้วย
เฮ้ยจอยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเธอเป็นอะไรนะจอยเธอเป็นอะไรเธอเป็นอะไรฮะ โอ้ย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 เฮ้ย เฮ้ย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 
จับข้อมือแจ็คข้างที่ถือมีดกระชากได้แล้วครับหมวดปรเมศ
ผมก็ล็อกคอแจ็คไม่ได้แล้วครับหมดพลวัตฮะหนีไปพรพันธ์หนีไป
โอ้ย โอ้ย ตำรวจทำอะไร ทำอะไรเนี่ย
พรพันธ์ยังไม่ได้ลง
มันพันอะไร
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เข้าต่อเลยไหมเข้าต่อได้
ต่อได้เลยนะคะ
เดี๋ยวฟังทวนเสียงนิดนึง
อย่าทำแจ็คนะคะ
เดี๋ยว
อย่าทำแจ็ค
ฟังเสียงนิดนึง
ฟัง
ฟังเสียงฮะเอาฮึดเอาช่วงต่อเนื่อง
ย้อนตั้งแต่ตอนชาร์จนะฮะ
เดี๋ยวเราเข้าชาร์จนะครับแล้วก็พลวัตขึ้นใหม่เลยนะครับผม
ถ้าเข้าชาร์จเลย